หาย
นี่ไงนี่ไง
มันกินอะไรอะจริง
แย้ไม่ถูกอะ หอยขม
อย่าเอาเลยโยนไปในสระเขานะ โซนเงี้ยกลับบ้านเถอะวะคุณไม่รู้เรื่องอ่ะ
เก็บหอย
ไม่ต้องเก็บ เก็บไปทำอะไร ไม่เอา อยู่เฉยๆมาเฉยๆเนี่ยต้องทำอะไร
กินน้ำได้ไหมมามา
น้ำก็กินไม่ได้อยู่เฉยๆ
น้ำเย็น เอาไหม
ขอน้ำยังงบ
น้ำหกครับ
ย้ายงบ
ยายหกครับ ขอน้ำได้ไหมครับ
ฮะ ข่าวกรองข่าวกรอง ได้ข่าวว่าพี่ทันเป็นคนปล่อยนี่ <laughs> ไม่มีมีแต่กัญชา ยาบ้าไม่เอาเอากัญชาอย่างเดียว
นะ เอ๊ะ เราก็จะไปวัดไหนเนี่ย
ฮะ แถวนี้แหละหนูว่า
เนี่ย
ยังไอ้อย่างเงี้ยอายุยืน
โอ้ตายเถอะ
อายุยืนอยู่อีกนาน
เอ้า
ไม่เอาหอยแล้วเหรอตี
แล้วมายังไงไม่มีอะไรมา